สปุตนิกคือโครงการยานอวกาศของโซเวียต และสปุตนิก1นั้นก็คือสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ชิ้นแรกที่ขึ้นไปโคจรในอวกาศรอบโลกได้สำเร็จ สปุตนิก1นั้นโคจรอยู่ในอวกาศได้ประมาณ 3 สัปดาห์ หลังจากนั้นมันก็เริ่มลดวงโคจรต่ำลงมาเรื่อยๆ และสุดท้ายมันก็กลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก และลุกไหม้ตกลงมายังพื้นโลก และนี่ก็คือความจริงที่โซเวียตให้ปรากฏสู่สายตาชาวโลก แต่มันก็มีบางคนไม่ได้คิดว่าความจริงจะเป็นแบบนั้น พวกเขาคิดว่าโซเวียตได้ไปเจอบางอย่างในอวกาศ และได้นำมันไปเก็บซ่อนไว้ และทฤษฎีสมคบคิดเหล่านั้น มันก็ถูกนำมาสร้างเป็นหนังเรื่องนี้นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับลงพุง movie กันอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง สปุตนิก มฤตยูแฝงร่าง ให้รับชมรับฟังกันนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังเริ่มเรื่องมาในปี 1983 ยานออร์บิท 4 ถูกส่งขึ้นไปยังอวกาศ ทุกอย่างดูเป็นไปได้สวย นักบินทั้งสองคนของยานก็ได้สนทนากันอย่างมีความสุข แต่ว่าจู่ๆมันก็ได้มีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้น ยานออร์บิท 4 ถูกบางสิ่งบางอย่างพุ่งชน ทำให้การติดต่อจากยานออร์บิท 4 กับศูนย์ควบคุมขาดหายไป ณ สาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตคาซัคในปี 1983 มันได้มีวัตถุบางอย่างขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า ไทบ้านแก่ๆคนหนึ่งก็ได้ควบม้ามาเจอวัตถุนั้นเข้า ซึ่งวัตถุนั้นมันก็คือยานออร์บิท 4 ที่ขาดการติดต่อกับศูนย์ควบคุมไปนั่นเอง เมื่อไทบ้านคนนั้นเข้าไปดูที่วัตถุ เขาก็พบกับศพของนักบินอวกาศคนหนึ่งที่สภาพเละตุ้มเป๊ะ ส่วนนักบินอีกคนเขาสามารถรอดชีวิตมาได้ ไทบ้านเลยจะรีบเข้าไปช่วยนักบินคนนั้น แต่นักบินกลับบอกให้ไทบ้านอยู่ห่างๆเขาเอาไว้ ในเวลาต่อมาที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่กรุงมอสโก ก็ได้มีพยาบาลคนหนึ่งกำลังถูกคณะกรรมการสอบสวน เธอคนนี้นั้นเธอสามารถช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งเอาไว้ได้ แต่วิธีการที่เธอใช้ช่วยเด็กคนนั้น มันผิดหลักการและจรรยาบรรณทางการแพทย์อย่างรุนแรง พวกคณะกรรมการก็เลยได้บอกกับเธอว่า เธอมีทางเลือกเพียงสองทางคือ ยอมรับผิดหรือไม่ก็ถูกไล่ออก และในระหว่างที่ทำการสอบสวนเธออยู่นั้น มันก็ได้มีชายปริศนาคนหนึ่งเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ หลังการสอบสวนเสร็จสิ้นลง ชายปริศนาก็ได้เดินเข้าไปหาพยาบาลคนนั้น เขาก็ได้บอกกับเธอว่าเขานั้นต้องการตัวเธอและความสามารถของเธอเพื่อมาร่วมกับภารกิจลับของทางกองทัพ เพราะว่าชายคนนี้นั้นเขาไม่สนวิธีการทำงานเขาสนใจแค่ผลลัพธ์และตอนนี้เขาต้องการเธอเข้าร่วมภารกิจเป็นอย่างมาก แล้วชายปริศนาคนนี้ก็ได้บอกกับเธอว่าเขานั้นคือนายพลของโซเวียต พยาบาลสาวในตอนนี้เธอไม่มีที่จะไปหรืองานให้ทำแล้วเธอก็เลยตัดสินใจรับภารกิจที่นายพลเสนอให้กับเธอ นายพลก็เลยถามเธอต่อไปว่าเธอเคยได้ยินข่าวการลงจอดของยานออร์บิท 4 บ้างหรือไม่ สิ่งที่ทางกองทัพให้สื่อนำเสนอให้ประชาชนดูนั้นมันแตกต่างจากความเป็นจริงไปเล็กน้อย โดยในความเป็นจริงนั้นยานออร์บิท 4 ได้ขาดการติดต่อไป และต่อมาก็พบว่ามันตกลงมาที่โลก นักบินคนหนึ่งเสียชีวิตส่วนนักบินอีกคนหนึ่งสามารถรอดชีวิตมาได้ แต่ว่านักบินที่รอดมาได้นั้นเขาได้มีอาการสูญเสียความทรงจำ นายพลเลยอยากให้เธอไปช่วยภารกิจของพวกเขาในเรื่องฟื้นความทรงจำของนักบินที่รอดชีวิตมาได้ เวลาต่อมาพยาบาลสาวเธอก็ถูกพาตัวมายังฐานทัพลับของโซเวียต ตัดมาทางด้านนักบินที่รอดชีวิตอาการของเขาตอนนี้นั้นมันก็เหมือนกับคนปกติทั่วไป และดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็มีเพียงแค่ต้องฝืนความทรงจำที่หายไปของเขากลับมา พวกเขาพยายามใช้วิธีสะกดจิตนักบินแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลเลยแม้แต่น้อย ไม่มีเสี้ยวของความทรงจำใดๆของเขาเลยที่ฟื้นขึ้นมา และเมื่อพยาบาลสาวมาถึงเธอก็ได้เข้าไปพบกับนักบินเพื่อประเมินอาการของเขา นักบินก็ได้ขอร้องให้เธอช่วยโทรหาลูกชายของเขาเพราะว่าตั้งแต่กลับมาที่โลกนี้เขาก็ถูกกักตัวอยู่ที่นี่ไม่ให้ออกไปไหน มันทำให้เขานั้นเป็นห่วงลูกชายของเขามาก และเมื่อพยาบาลสาวประเมินอาการของนักบินเสร็จเธอก็ได้ไปแจ้งกับนายพลว่านักบินคนนี้นั้นเขามีอาการซึมเศร้าและวิตกกังวล ซึ่งมันก็เป็นอาการทั่วไปของคนที่โดนขังหรือกักบริเวณไว้ ซึ่งพยาบาลก็บอกกับนายพลว่าเธอช่วยพวกเขาประเมินอาการได้เพียงเท่านี้ซึ่งนายพลเองก็ไม่ติดขัดอะไร และก็ได้บอกกับเธอว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีฮอมารับเธอไปส่ง จากนั้นทหารก็ได้พาเธอไปยังห้องพักเธอเลยได้พยายามติดต่อหาลูกชายของนักบินคนนั้นแต่ว่าโทรศัพท์มันก็ไม่สามารถติดต่อได้ เธอเลยได้ไปทำธุระส่วนตัวของเธอแล้วก็ทานยาแล้วก็เข้าไปนอนพักผ่อน แต่ว่าเพราะสถานที่ที่แปลกไปจากเดิมมันเลยทำให้เธอนั้นนอนไม่ค่อยหลับ เธอจึงได้ออกไปวิ่งเพื่อให้ร่างกายของเธอนั้นอ่อนเพลีย แล้วเธอก็ได้กลับมาที่ห้องพักของเธอ ซึ่งทางนายพลก็ได้มารอเธอที่ห้องพักอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่ามันได้มีเรื่องด่วนเกิดขึ้น เธอได้ถูกพาตัวมายังห้องทดลอง และเธอก็ได้เห็นภาพที่ทำให้เธอต้องตกตะลึง มีบางสิ่งบางอย่างออกมาจากร่างกายของนักบิน นักบินได้หมดสติไป ส่วนสิ่งที่ออกมาจากตัวเขา มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น เจ้าสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากดาวโลกใบนี้ พยาบาล เธอจึงได้เข้าไปดูเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ไกลๆ โดยมีกระจกกั้นอยู่ แต่จู่ๆมันก็พยายามกระโจนเข้าใส่เธอ แต่โชคยังดีที่ยังมีกระจกปิดกั้นอยู่ ไม่อย่างนั้นเธออาจจะไม่รอดแล้วก็ได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่นายพลไม่ได้บอกกับเธอตั้งแต่แรก งานจริงๆของเธอที่พวกเขาเรียกเธอมานั้น มันไม่ใช่แค่การฟื้นความทรงจำของนักบิน แต่เธอต้องหาวิธีแยกสิ่งมีชีวิตนี้ออกมาจากตัวนักบิน โดยทางนายพลก็ได้บอกกับเธอว่า เธอจะทำงานนี้หรือไม่ทำก็ได้ พวกเขาไม่ได้บังคับ แต่ว่าเธอนั้นก็เลือกที่จะทำงานที่อันตรายนี้ ต่อมาพยาบาลสาว เธอก็เริ่มหาและบันทึกข้อมูลของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกตัวนี้ โดยเธอได้เก็บบันทึกเวลาที่ alien มันเข้าออกจากร่างกายของนักบิน ทำให้เธอได้รู้ว่ามันเข้าออกจากร่างกายของเขาอย่างเป็นเวลา โดยเธอสันนิษฐานว่าร่างกายของนักบินคงจะเป็นเหมือนชุดอวกาศของมัน มันสามารถฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายของตนเองได้ รวมทั้งยังสามารถฟื้นฟูร่างกายให้กับนักบิน ที่เป็นร่างให้มันแฝงได้ด้วยเช่นกัน และในตอนนี้เธอก็สามารถติดต่อกับลูกชายของนักบินได้แล้ว ลูกชายของนักบินถูกส่งไปไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็ก เพราะว่าแม่ของเด็กได้เสียชีวิตไปแล้ว และในเช้าวันต่อมา พยาบาลสาว เธอได้เข้าไปคุยกับนักบิน เธอได้พยายามใช้คำถามที่กดดันนักบินให้ถึงขีดสุด จนนักบินยอมบอกข้อมูลกับเธอ ด้วยเขาบอกว่า alien ที่แฝงอยู่ในตัวของเขา มันมีปฏิกิริยาบางอย่างกับสารในตัวมนุษย์ และเวลาต่อมานักบินก็ได้รู้เรื่องที่ทางกองทัพให้ข้อมูลเท็จกับพวกนักข่าว ทำให้นักข่าวนำเสนอเรื่องที่ไม่จริงเกี่ยวกับยานออร์บิท 4 เขาเลยได้ขอร้องให้พยาบาลสาวช่วยเขาไปจากที่นี่ แต่ว่าทางพยาบาลสาว เธอก็ได้ปฏิเสธเขาไป และในค่ำคืนวันนั้น การทดลองก็ได้ดำเนินต่อไป พยาบาลสาวเมื่อใกล้ถึงเวลาที่ alien จะออกมาจากร่างกายของนักบิน เธอก็ได้ขอเข้าไปในห้องขังของนักบิน เพื่อเผชิญหน้ากับ alien ตัวนั้นโดยตรง ช่วงแรกที่เข้าไปยังห้องขัง เหตุการณ์ทุกอย่างมันก็เป็นไปอย่างปกติ แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก จู่ๆ alien มันก็พุ่งเข้ามาทำร้ายเธอ หลังจากการทดลองจบลง พยาบาลสาวกับนายพลก็เลยได้ตั้งข้อสงสัยกันว่า นักบินคนนี้อาจจะสามารถควบคุม alien ตัวนี้ได้ เพราะมันไม่ได้เข้ามาทำร้ายเธอทันที ราวกับว่าช่วงเวลาหนึ่งนักบินจะควบคุมมันไว้ได้ และพอเวลาผ่านไป เขาก็ควบคุมมันไม่ได้ จนมันพุ่งเข้ามาทำร้ายเธอ ต่อมาพยาบาลเธอก็ได้สงสัยว่าข้อมูลที่ทางกองทัพให้เธอนั้นมันอาจจะไม่ครบ เธอเลยได้ไปพบรองหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ประจำศูนย์เพื่อขอดูข้อมูลเพิ่มเติม มันก็เลยทำให้เธอได้รู้ความจริง ว่าทางกองทัพโซเวียตได้ปกปิดเรื่องราวที่เลวร้ายมากอยู่ ก็คือทางกองทัพนั้นได้นำมนุษย์เป็นๆที่ยังมีชีวิตอยู่มาให้ alien กินเป็นอาหาร เธอเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ถูกต้อง เธอจึงได้เริ่มคิดที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้ไขเรื่องราวเหล่านี้ เธอจึงได้นำเรื่องที่เธอเพิ่งได้พบเจอมาไปเล่าให้กับนักบินฟัง พวกเขาจึงได้นัดเจอกันในตอนเที่ยงคืน แล้วพวกเขาก็ได้พากันลักลอบเข้ามายังห้องเก็บหลักฐาน เพื่อหาความจริงทั้งหมดของเรื่องนี้ ทำให้พวกเขาได้พบกับความจริงว่านายพลต้องการจะใช้ alien ตัวนี้เป็นอาวุธ แต่พวกเขาทั้งสองคนจะไม่ยอมให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น ในเช้าวันต่อมานายพลได้เรียกพยาบาลสาวมาพบ แล้วเขาก็ได้สารภาพความจริงทั้งหมดกับเธอ เขาก็ได้บอกกับเธอว่าหากกองทัพโซเวียตสามารถควบคุม alien ตัวนี้ได้ มันจะทำให้โซเวียตมีชัยไปเหนือทุกประเทศ หลังจากนั้นพอถึงเวลาที่ alien มันจะออกมาจากร่างนักบิน พยาบาลก็ได้เข้าไปยังห้องขังของนักบิน เพื่อทดสอบอะไรบางอย่าง ทำให้เธอได้รู้ความจริงว่า จริงๆแล้วนักบินสามารถควบคุม alien ตัวนี้ได้ พวกเขาเลยได้เริ่มวางแผนที่จะพากันหลบหนี โดยมีหัวหน้าศูนย์วิจัยช่วยพวกเขาในแผนการหลบหนีครั้งนี้ด้วย เพราะว่าเขาก็เห็นว่ามันเป็นการวิจัยที่ไม่ถูกต้อง หลังจากเริ่มทำตามแผน พวกเขาก็สามารถหลบหนีออกจากศูนย์วิจัยลับแห่งนี้ไปได้ จากนั้นหัวหน้าศูนย์วิจัยก็ได้โทรไปรายงานให้หน่วยงานของรัฐรับรู้เรื่องงานวิจัยลับนี้ เมื่อในผลทราบเรื่อง มันก็ทำให้หัวหน้าศูนย์วิจัยถูกส่งไปนอนเล่นเงียบๆก้นหลุมทันที ตัดมาทางด้านนักบินและพยาบาล พวกเขาถูกพวกทหารตามไล่ล่ามาติดๆ พยาบาลเลยได้ฉีดสารบางอย่างให้กับนักบิน เพื่อให้ alien ปรากฏตัวออกมา พอ alien มันออกมาจากร่างของนักบิน มันก็ได้พุ่งไปจัดการโจมตีพวกทหารทันที มันทำให้พวกเขาทั้งสองคนสามารถหนีรอดจากการตามล่ามาได้ แต่พอพวกเขาหนีไปได้สักพัก อาการของนักบินมันก็ดูแย่ขึ้นเรื่อยๆ และระหว่างนั้นทางด้านนายพลก็ติดตามพวกเขามาจนพบ และจะจับตัวพวกเขากลับไปยังศูนย์วิจัย นักบินเลยได้ตัดสินใจปล่อย alien ออกมา จากนั้นก็ควบคุมมันให้จัดการกับนายพล ส่งนายพลลงไปนอนเล่นในหลุมทันที เมื่อจัดการนายพลเสร็จ alien มันก็ได้กลับเข้าไปอยู่ในร่างของนักบินตามเดิม ตอนนี้อาการของนักบินดูเหมือนจะไปต่อไม่ไหวแล้ว พยาบาลเลยบอกกับเขาว่า เรื่องนี้มันจะต้องมีทางออก เธอและเขาจะต้องช่วยกันแก้ไขเรื่องนี้ให้ได้ แต่ว่านักบินเขาก็ไม่คิดแบบนั้น เขาคิดว่ามันคงมาถึงทางตันแล้ว มันไม่น่าจะมีทางออกให้เลือกแล้ว เพราะ alien ตัวนี้มันอันตรายต่อโลกมากเกินไป มันไม่ควรจะถูกใครนำไปใช้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ เขาจึงได้ตัดสินใจใช้ปืนยิงตัวเองตายไป ก่อนที่นักบินจะฆ่าตัวตาย เขาก็ได้ฝากฝังให้พยาบาลช่วยดูแลลูกชายของเขาให้ด้วย และในเวลาต่อมา พยาบาลสาวก็ได้ไปรับลูกชายของนักบินมาดูแล แล้วหนังก็จบลงไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังรัสเซียเรื่องนี้ หากมีความคิดเห็นยังไง ก็เม้นบอกแอดได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ในเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ